สวัสดีค่ะ ชาวพิจิกนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกเนาะตุลาพฤศจิกาเออใช่ <laughs> กำลังดูว่าเราพูดราศีผิดหรือเปล่า โอเค ชาวพิจิกนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายภาพรวมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักอะไรขึ้นมาจะอ่านให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นหัวข้อที่ว่า หลังสงกรานต์เนี้ยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะสำหรับชาวพิจิกนะ หลังสงกรานต์จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ วันที่นะคะที่บ่งบอกว่าคุณเป็นชาวราศีพิจิกหรือเปล่าออมแปะไว้ให้แล้วที่ description แต่เป็นการแปะคร่าวๆเฉยๆ เพราะจริงๆออมนะคะก็ไม่ได้อยากจะปิดกั้นนะคะ บางคนอยากจะดูวันที่ตามแบบไทย บางคนอยากจะดูวันที่ตามแบบตะวันตก บางคนอยากจะดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ได้หมดเลย ยังไงก็ได้นะคะ บางคนในชาร์ตเกิดอาจจะมีลัคนาราศีมีราศีพิจิกแฝงอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยดูได้หมด คือออมไม่อยากปิดกั้นนะคะ ออมแบบฟรีสไตล์มากทุกคนนะคะ ขอเพียงเพื่อนๆเชื่อว่าฉันเนี่ยมีส่วนของชาวพิจิกนะ หรือว่าฉันเนี่ยเป็นลัคนาราศีพิจิกนะ ก็ดูได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า หลังสงกรานต์เนี่ยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวออมจะขอดูพลังงานในปัจจุบันของคุณก่อนนะ ชาวพิจิกออมขอดูพลังงานปัจจุบันของคุณหน่อยค่ะ ขอดูพลังงานปัจจุบันของคุณ Five of Wands Eight of Swords Three of Pentacles The Fool Six of Cups นะคะ ใต้สำรับเป็น The Hermit โอเคค่ะ ชาวพิจิกค่ะ คุณอาจจะมีส่วนเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับชาวกุมนะคะ แล้วก็ชาวกันนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันของชาวพิจิกเป็นยังไง ออมมีความรู้สึกว่านะคะ ตัวคุณเองช่วงนี้อยู่ในช่วงของการแบบปลีกวิเวก รักสันโดษ หรือใส่ใจสนใจบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังโฟกัส นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้ทั้งแบบเป็น introvert ช่วงนี้นะ ฉันไม่ค่อยอยากสุงสิงกับใคร หรือคุณกำลังใส่ใจในการเรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะ แบบ The Hermit นี่คือแบบเรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองสนใจจริงๆ จดจ่อนะคะ เอ่อ Five of Wands โอเค ออมขออนุญาตทำนายในลักษณะของความรักก่อนเลยแล้วกันนะคะ ความรักเนี่ยออมมองว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างอยู่หรือเปล่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนกันแล้วหรือไม่ได้เป็นนะ แต่มันเหมือนมันต่างคนต่างอยู่เนาะ อยู่คนละที่ละทิศละทางก็ได้ นะคะ แล้วก็ออมมองเห็นเนี่ยความสัมพันธ์ก็ดูมีความสับสนใจอยู่เนาะ มีความวุ่นวายใจ มีความสับสนใจ หรือว่ามีคนเข้ามาเกี่ยวข้องหลายคนหลายฝ่าย นะคะ หรือว่าอารมณ์เหมือนแบบ เขาเรียกว่ามีตัวเลือกเยอะก็ได้นะ Five of Wands เนี่ยนะ มีคนเยอะอะนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วมันทะเลาะกันหรือเปล่านะ มีเรื่องราวอึดอัด มีข้อจำกัดในความสัมพันธ์ นะคะ เป็นคนคุยที่ดูแล้วมันก็คุยกันแบบ อิสระเนาะคนคุยกันแบบชิลๆคุยกันแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนักเหมือนเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรเป็นมิตรภาพนะคะเอามองว่าก็คงจะพอจะปรึกษาหารือกันได้นะก็พูดคุยจริงจังอะไรกันเงี้ยก็ได้อยู่นะคะแต่ความสัมพันธ์ก็ดูออกแนวแบบผิวเผินนิดนึงเนาะชิลๆอ่ะนะคะดูแล้วยังไม่ได้ลงลึกอะไรนะชาวพิจิกน่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ในลักษณะนั้นหรือเปล่าหรืออยู่ระหว่างการเรียนรู้ให้มันลึกซึ้งมากขึ้นก็ได้นะแต่ว่า ไพ่ห้าใบเนี่ยมันบ่งบอกว่าเออมันมีอะไรบางอย่างที่ชาวพิจิกคุณน่ะ ดูมีข้อจำกัดอะไรหรือเปล่าที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันยังไม่ได้ลงลึกนะออมก็ไม่แน่ใจว่าชาวพิจิกคุณติดอะไรคุณสับสนใจคุณไม่แน่ใจในอะไรหรือเปล่านะคะที่ทำให้คุณเหมือนดูมีข้อจำกัดอึดอัดอะก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ดูดูไปเรื่อยๆดูชิวๆนะคะดูเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้คือความสัมพันธ์นะ เอ่อทีนี้ เรื่องเงินเรื่องงานก็พอจะ ไปไปได้อยู่นะเดี๋ยวออมดูว่าคือออมมีความรู้สึกถ้าเป็นเรื่องงานชาวพิจิกคุณก็ดูจะยุ่งวุ่นวายเหมือนกันเนาะออมไม่แน่ใจว่างานเยอะไหมงานเยอะงานแยะวุ่นวายอึดอัด ข้อจำกัดก็เยอะกฎระเบียบก็แยะหรือเปล่าการเงินก็ เอ่อดูตึงๆไหมนะคะอาจจะค่าใช้จ่ายเยอะจ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยมีภาวะของการที่เขาเรียกว่า จ่ายเงินแบบออมมีความรู้สึกว่า The Fool นี่คือโอ้โหมันจ่ายตามใจมากเลยนะคะใช้จ่ายตามใจมากเลยก็จนจนการเงินตึงมืออ่ะเพราะว่ามันมันค่าใช้จ่ายมันโสหุ้ยจิปาถะจ่ายหลายอย่างนะคะ เออสามเหรียญที่ขึ้นมาตรงกลางมันแปลว่า ออมไม่แน่ใจว่าชาวพิจิกบางคนในที่นี้จะจ่ายเงินเกี่ยวกับบ้านช่องห้องหอเนาะมีการซ่อมแซมมีการต่อเติมมีการปรับปรุงรีโนเวทตกแต่ง อะไรหรือเปล่านะหรือว่าจ่ายเงินไปเกี่ยวกับโบสถ์วัดวาวิหารก็ได้นะสร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างวาสร้างอะไร นะคะก็ดูใช้จ่ายสนุกสนานมากเลยนะคะเออ เออแต่ Six of Cups เนี่ย เอ่อ Six of Cups ถ้าเป็นเรื่องเงินเนี่ยออมมองว่าในบางเคสนะคะการใช้จ่ายของคุณเนี่ยเป็นเป็นเป็นส่วนของเขาเรียกว่าการเกื้อกูลก็ได้นะเออมีการช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะการแบบ เอ่ออะไรอะทำโรงทานการทำอะไรที่เป็นการช่วยเหลือใครนะคะก็ได้ นะคะแต่ดูโอ้โหจ่ายจ่ายสนุกสนานมากเลยอะนะเออทีนี้ถ้ามันเป็นเรื่องเงินอะออมมองว่าแม้ว่านะคะภาพรวมยังดูมั่นคงอะแต่มันก็อาจจะทำให้เกิดอาการ กระเป๋าแห้งได้เหมือนกันนะเพราะว่า The Hermit เนี่ยถ้าได้ The Hermit เอาว่าการเงินนะมันจะ ไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะคะต้องพูดตรงๆว่าถ้าได้ The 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 Hermit มาปิดใต้สำรับแบบนี้คือจริงๆไม่ค่อยดีแม้ว่าสถานการณ์อาจจะยังเหมือนจะมั่นคงอะแต่ว่าให้ระวังก็แล้วกันการใช้จ่ายตามใจ เกินไปนะคะตามใจเกินไปอาจจะก่อให้เกิดภาวะเงินตึงมือได้ นะคะ เอ่ บางคนก็จะเป็นเรื่องหนี้สินบางคนก็จะเป็นเรื่องราวของภาวะการดูแลสามีภรรยาครอบครัวพ่อแม่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเคอย่างน้อยๆถ้าเป็นเรื่องเงินก็ยังมั่นคงนะส่วนส่วนการงานก็ยังมั่นคงเพราะชาวพิจิกคุณดูมีความสามารถเนาะดูเก่งนะดูเก่งดูดูดูเอาอยู่อะนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องเงินเรื่องงานกลายเป็นยังยังยังมั่นคงค่ะแล้วก็ก็ไม่ต้องกังวลมากนักแต่ก็อย่าใช้จ่ายให้มันเป็นเดอะฟูลเกินไปคือ เอออย่าอย่ามือเติบเกินไปก็แล้วกันนะมันมันมันก็ยังมีไพ่ที่เป็นปัญหาอยู่นะนี่คือคือเตือนนะคะเตือน อ่าบางคนก็จ่ายเพื่อความหรูหราโออาบางอย่างอยากดูดีอยากให้มันต้องต้องดูดีอะไรเงี้ยก็ได้นะ โอเค อ่ะเรื่องเงินเรื่องงานก็ ดูแล้ว เออเอาเมื่อกี้พูดเรื่องเงินไปซะเยอะเนาะอืมแล้วก็ ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยเอาว่าชาวชาวพิจิกมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยู่นะคะ เอ่อจากเดิมที่ดูแล้วมันวุ่นวาย แล้วก็ดูจะ มีความอึดอัดอะไรบางอย่างนะเออนะคะ ทีนี้เรื่องงานเนี่ยเอามองว่าชาวพิจิกจะมีโอกาสได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆบางอย่างแต่ว่าเป็นการเริ่มต้น กับสิ่งเก่านะเอามองเห็นมันจะน่าจะได้เป็นการ set zero หรือว่าได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเก่าเช่นอะไรสินค้ามือสองอ่าหรือ สถานที่ทางประวัติศาสตร์นะคะเอ่อสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความทรงจำนะคะหรือว่าเกี่ยวข้องกับคนเก่า ในอดีตของคุณน่ะเจ้านายเก่าลูกน้องเก่าแฟนเก่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะดูแล้วมันจะเป็นเกณฑ์การใช้เขาเรียกประสบการณ์เนาะเออประสบการณ์ที่คุณมีเนี่ยแหละนะคะไปเริ่มต้นทำอะไรก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณอาจจะเคยผ่านมาแล้วอะตรงเนี้ยนะคะการงานอ่ะแล้วแล้วถ้าถามว่าแล้วผลมันจะเป็นยังไงนะ ถ้าเป็นงานเนี่ยก็คือก็ต้องบอกว่าก็ยังมั่นคงอยู่ไงนะกับการที่คุณได้ได้เริ่มต้นทำอะไรบางอย่างตรงนั้นอะไรตรงเนี้ยนะทำกับเพื่อนทำ ทำกับเอ่อคนเก่าๆในอดีตหรือเป็นสิ่งเก่าๆในอดีตน่ะจะดีแล้วก็ค่อนข้างมั่นคงนะคะ นะเพราะฉะนั้นสภาวะปัจจุบันแสดงว่าค่อนข้างดีแหละ การงานการเงินน่ะนะแต่แต่อย่างที่บอกการเงินคือต้องระวังแค่นั้นเองอย่าว่าอย่าอย่าเติบเกินไปนะเออ ทีนี้ถ้าเป็นความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์เอ๊ะอ่านไปแล้วใช่ไหมคือตัวคุณน่ะเหมือนกับอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดูแล้วมันไม่ค่อยเปิดใจให้กันเท่าไหร่ใช่ไหมแล้วก็แม้มันจะเป็นคนคุยเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ความสัมพันธ์มันยังดูชิลๆดูเป็นอิสระดูผิวเผินหรือว่ายังดูต่างคนต่างอยู่อยู่ นะคะก็ไม่แน่ใจว่าใครเนี่ยรักอิสระรักสันโดษเนาะ นะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ดูเป็นเพื่อนกันนะดูมีความเป็นกัลยาณมิตรแล้วก็บางคนเนี่ยมีคนเก่าๆที่ยังก้าวขาไม่ออกจากตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นชาวพิจิกบางคนคุณอาจจะยังติดอยู่กับอดีตบางอย่างนะคะ เอาล่ะทีนี้เราจะไปดูบ้างนะว่าแล้วหลังสงกรานต์มันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ การเปลี่ยนแปลงหลังสงกรานต์ของชาวพิจิก การเปลี่ยนแปลงหลังสงกรานต์ของชาวพิจิกนะคะ The Empress The Chariot Four of Pentacles The Tower Six of Swords นะคะ ใต้สำรับเป็น The Moon โอเค มีไพ่ชาวพฤษภค่ะ ชาวกรกฎหรือวันจันทร์นะ ชาวอังคารพิจิกเมษ แล้วก็ชาวมีนนะคะ ชาวพิจิก หลังสงกรานต์คุณจะเป็นยังไงบ้าง อืม อ่านเรื่องความรักก่อนแล้วกันนะคะ ออมมีความรู้สึกถ้าเป็นความรักนะ หลังสงกรานต์เนี่ยดูแล้วบรรยากาศมันดูขมุกขมัวดูอึมครึมยังไงพิกลนะคะ เออออมมีความรู้สึกในบางเคสนะคะ ชาวพิจิก จะเกิดเหตุการณ์กระทันหันปุบปับบางอย่างเกิดขึ้นนะ ในบางเคสนะคะ เอ่อ เช่นมีเรื่องราวโป๊แตก มีการไปรู้อะไรบางอย่างนะคะ ว่า เอ๊ะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ในเชิงกักกันไว้ อ่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะ เป็นแค่คนคุยที่กักกักกันไว้นะคะ แล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ เอ้ย ยังมีคนของตัวเองอยู่เลยนะคะ มีคนของตัวเองมีคู่ของตัวเองอยู่ แล้วก็เหมือนไปรู้มาว่า เอ้ย มันเป็นความสัมพันธ์ในเชิงซ้อนเหรอ คบซ้อนเหรอ กักกันไว้แค่นั้นเหรอ อะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นชาวพิจิกบางคนหลังสงกรานต์อาจจะเลือกที่จะ เอ่อ move ไปหรือเปล่าเนาะ บางคนนะคะ อาจจะเลือกที่จะจบ move ออกไปนะคะ จากความสัมพันธ์ที่ดูแล้วอาจจะยากเนาะ เออ ยากเพราะมันทำได้แค่กักกันไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชาวพิจิกเองก็อาจจะรู้สึกได้ว่า เฮ้อ มัน มันอึมครึมเนาะ เออ มัน มันไม่ชัดเจนเลยนะคะ คุณเองอาจจะรู้สึกเสียอกเสียใจ หรือว่ารู้สึกว่ามัน มันมีอะไรบางอย่างผิดพลาดผิดหวังนะคะ บางคนเนี่ยก็อาจจะยังมีคนเก่าๆป้วนเปี้ยนอยู่ อืม นะคะ ก็แสดงว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าชาวพิจิกอาจจะมีทั้งคนใหม่ทั้งคนเก่าหรือเปล่านะ ก็เลยทำให้คุณรู้สึก เอ่อ ขมุกขมัวในตัวเองแปลกๆเนาะ เออ นะ คนเก่าๆก็มีคนใหม่ๆก็มา คุณก็เลย เออ ไม่แน่ใจว่าจะทำยังไงดีอะนะคะ เพราะฉะนั้นชาวพิจิกบางคนก็เลือกที่จะพังจบจากสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนบางอย่างนะคะ แต่ในบางคนเนี่ย เอ่อ ออมมีความรู้สึกว่าตัวคุณเอง บางเคสนะ ชาวพิจิกคุณจะเลือกความสุขของตัวเองเป็นหลักนะคะ เลือกที่จะมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ เลือกที่จะรักตัวเองและมี safe zone ของตัวเองนะ คุณก็เลยเลือกที่จะพังแล้วก็ move on ไปค่ะ จากไปนะ แต่เหมือนตัวคุณเองอะยังแอบรู้สึกคิดถึงหรือว่ารู้สึกถึงความผูกพันที่มันลึกซึ้งกับเขาอยู่ก็ได้หลังสงกรานต์เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นมันคงต้อง continue ต่อไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ แต่ออมมองเห็นว่าในบางเคสคือจะเลือกพังจบแล้วก็ Move on ไปจากจาก ไปจากสิ่งที่มันอึมครึมนั้นอะไรประมาณนี้นะคะในบางเคสเท่านั้น ทีนี้ในบางเคสที่ ออมมองว่ายังอยู่เนี่ย ในบางเคสที่ยังอยู่นะคะชาวพิจิกคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ของการที่เจอใครบางคนที่เขา ดีต่อใจจริงๆอ่ะมันทำให้คุณต้องการที่จะมุ่งมั่นแล้วลุยไปกับเขามากๆนะคะ โดยที่คุณอาจจะ เป็นความสัมพันธ์ในเชิงแบบกักกักกันไปก่อนนะคะก็กักกักกันไว้เพราะอะไรเพราะว่าเหมือนกับตัวชาวพิจิกเองเนี่ยอาจจะอย่างที่บอกไงเอาไม่แน่ใจว่าคุณน่ะมีอุปสรรคที่เกี่ยวข้องกับคนเก่าๆที่ยังติดพันหรือเปล่าไง นะคะมันก็เลยทำให้คุณ เลือกที่จะ เหมือนกับ อืมก็เลยเลือกที่จะประคับประคองไว้เยียวยาความสัมพันธ์ ในลักษณะที่ไปทั้งคู่หรือเปล่านะเป็น third party ที่ ที่ชาวพิจิกเองเหมือน เหมือนออกแนว ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์เหมือนมีเสน่ห์แล้วรู้นะคะ วิธีในการที่จะประคับประคอง นะคะหรือว่าเยียวยาสถานการณ์ไว้ได้ในเคสที่เป็นการคบซ้อนนะคะ เออนะสงสัยแคปชั่นของชาวพิจิกก็คือ เออเก่า คือเก่าเก่าก็มีใหม่ก็มาอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะสำหรับชาวพิจิกที่โดดเด่นจะเป็นในลักษณะนั้นนะ นะแต่ว่าส่วนส่วนน่าจะเป็นส่วนน้อยหรือเปล่านะคะที่เลือกที่จะจบแล้ว move on ไปนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องงานบ้างนะเพราะเมื่อกี้อมก็อ่านเรื่องเงินเรื่องงานไปให้ใช่ไหม เออออมมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นเรื่องเรื่องเงินนะคะ มันเหมือนกับหลังสงกรานต์ตัวคุณน่ะจะอยู่ในในความ ลำบากใจบางอย่างนะ มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองอะค่ะ เออก็ค่อนข้างที่จะรักความสุขสะดวกสบายเนาะเออชาวพิจิกหลังสงกรานต์คุณอาจจะรู้สึกว่าเออคุณก็แอบรักความสะดวกสบายความสุขอะไรบางอย่างนะคะแล้วตัวคุณเองเนี่ยอาจจะอยู่ในสถานการณ์ของการที่แบบ ต้องเก็บเงินน่ะนะคะออมมีความรู้สึกว่าเหมือนต้องประหยัดต้องเก็บเงินนะคะเพราะว่าจะมีภาวะเฮ้ยค่าใช้จ่ายอะไรฉุกเฉินเกิดขึ้นหรือเปล่า นะคะถ้าเป็นเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยมันมีอุบัติเหตุมันมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินเออมันมีอะไรหรือเปล่าที่ทำให้เกิดเป็นอุปสรรคในระยะยาวของคุณเลยนะเออเกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย นะคะมันก็เลยทำให้เออดูเป็นอุปสรรคที่ต้อง ต้องกังวลทีเดียวนะเพราะฉะนั้นเรามองว่าเออเก็บเงินไว้ก็ดีนะถ้ารู้ตั้งแต่วันนี้เอามองว่าเก็บเงินไว้ก็ดี นะคะเก็บเงินไว้ก็ดีเพราะว่าจะได้มีมีใช้จ่ายเวลามันมีสิ่งฉุกเฉินเกิดขึ้นนะคะบางคนก็เป็นหนี้สินระยะยาวบางคนก็ เป็นอุบัติเหตุหรือค่าใช้จ่ายฉุกเฉินแต่เอามองว่าน่าจะเป็นค่าใช้จ่ายลักษณะฉุกเฉินเพราะว่า The Tower มันขึ้นนะคะ เออนะก็เลยทำให้เกิดเป็นอุปสรรคก็เลยทำให้รู้สึกไม่สบายใจนะคะเรื่องเงินนะหลังสงกรานต์มันเก็บเงินไว้ก่อนจะดีกว่านะเออรู้จักประหยัดจะดีมากๆนะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยออมมองว่า เออหลังสงกรานต์เนี่ย ดูแล้วนะคะมันอาจจะมีเกณฑ์การโยกย้ายนะชาวพิจิกบางคนมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง เกิดภาวะการจบเกิดภาวะกระทันหันอะไรบางอย่างที่ต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะอย่างกระทันหันเลยทำให้คุณกังวลกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่อนข้างมาก นะคะก็ หวังว่าชาวพิจิกที่ดูคลิปนี้จะ จะจะเก็บเงินไว้บ้างนะเออหวังว่าจะได้เก็บเงินจะได้ออมเงินบ้างนะเพื่อที่บางคนเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่นะคะบางคนก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสามีภรรยาอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะ เออนะคะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการดูแลยวดยานพาหนะการเดินทางอะไรต่างๆค่ะเนี่ยไพ่เดินทางขึ้นมาสองใบเลย เนาะก็ดูแล้วหลังสงกรานต์คุณอ่ะอาจจะมีเกณฑ์มีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางด้วยก็ได้ค่ะเนี่ย เออนะ มีเกณฑ์การโยกย้ายเดินทางด้วยค่ะชาวพิจิก ที่ที่มันจะทำให้คุณส่งผลกับความรู้สึกว่ามันจะมีความกังวลพอสมควรเลยนะ เออเพราะว่ามันอยู่ในระหว่างเก็บเงินหรือเปล่าพอมันต้องโยกโยกย้ายเดินทางมันเลยรู้สึกเฮ้ย มันผิดแผนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะคะเออนะก็ไปเป็นดวงรวมทุกคนนะคะมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะก็พยายามอ่านให้ครอบคลุมอย่างดีที่สุดแล้วนะคะ เนาะทีนี้เรามาดู Oracle กันบ้างดีกว่านะคะ อ่ะมาค่ะ Oracle มีอะไรอยากจะบอกชาวพิจิกเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงหลังสงกรานต์ไหมคะ Oracle มีอะไรอยากจะบอกชาวพิจิกเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงหลังสงกรานต์บ้าง Uh, spiritual connection นะคะ คือความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณนะคะ A relationship has a connection that goes beyond this lifetime นะคะ ไพ่อยากจะบอกว่ามันเป็น relationship หรือเป็นสายสัมพันธ์ที่ โอ้ คุณเหมือนกับ สืบเนื่องกันมาตั้งแต่แบบอดีตชาติอะเอามองว่าไพ่อยากจะบอกว่า เฮ้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ย้อนเวลานะ เออ แสดงว่าชาวพิจิกคุณกำลังดิวอยู่กับ ความสัมพันธ์ที่มีความเชื่อมโยงกันในลักษณะของ past life relationship นะคะ นี่ไงมันมี six of cups ขึ้นมา เออ แสดงว่าคุณอาจจะ ในบางเคสเนี่ย แสดงว่าคุณกำลังคุยนะคะ คนคุยของคุณหรือคุณกำลังดิวนะคะ อยู่กับใครบางคนที่คุณอาจจะกล้าได้กล้าเสี่ยงในความสัมพันธ์นั้น แต่ออมบอกตรงมันยังไม่ลึกอะนะคะ แต่เพราะ ที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นคนคุยเป็นที่ปรึกษาแล้วเรารู้สึกกระชุ่มกระชวยหรือว่ารู้สึกมีความสุขก็เพราะว่ามันน่าจะเคยมีความเชื่อมโยงกันมาตั้งแต่อดีตแล้วนั่นเองนะ อ่ามีอะไรจะบอกชาวพิจิกอีกหรือเปล่า Back to what you love นะคะ re-evaluate uh, re-evaluate นะคะ your desires นะคะไพ่บอกว่าให้คุณกลับไปสู่สิ่งที่คุณรักอะนะคะจงประมวลผลใหม่ไหมเออประมวลผลความต้องการของชาวพิจิกใหม่ไหมว่าจริงๆแล้วคุณรักอะไรอ่ะถึงเวลาแล้วนะคะที่ชาวพิจิกจะได้ประมวลผลความต้องการของตัวเองหน่อยว่าจริงๆแล้วคุณรักอะไรคุณรักอะไรคุณรักใครนะเพราะออมมองว่ามันจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่เชื่อมโยงกับคุณมาตั้งแต่อดีตชาติไม่ว่าจะเป็นคนหรืออาชีพนะคะแสดงว่าชาวพิจิกคุณลองดูซิถ้าเป็นเรื่องอาชีพเนี่ยคุณมีอาชีพที่แบบมันเป็นพรสวรรค์ของคุณหรือเปล่านะหรือคุณมีความสามารถพิเศษมีพรสวรรค์อะไรบางอย่างที่ติดตัวคุณมาหรือเปล่าที่มันมาจากอดีตชาติอะเออมันเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยมันมันรู้สึกได้เลยว่าถ้าทำสิ่งนี้แล้วฉันมีความสุขถ้าทำสิ่งนี้แล้วฉันแฮปปี้นะคะแล้วแถมไม่พอไพ่ก็ยังเชียร์ให้กลับไปสู่สิ่งที่คุณรักด้วยนะเพราะฉะนั้นคุณดูเลยค่ะว่าใครเป็นคนในอดีตชาติของคุณใครเป็นคนรักที่คุณผูกพันเชื่อมโยงกันมาตั้งแต่เนิ่นนานมาแล้วที่คุณสัมผัสได้อะนะเออนะลองกลับไปสู่สิ่งที่คุณรักสิคะชาวพิจิกลองประมวลผลใหม่ลองประเมินความต้องการของตัวเองใหม่สิคะมันอาจจะช่วยทำให้คุณได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้นะมันมี The Fool มันมี The Tower คุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นจงทำในสิ่งที่คุณรักจงเลือกคนที่คุณรักนะคะเอาล่ะเรามาต่อกันค่ะอีกสักใบหนึ่งไพ่ใบนี้ขึ้นมาทุกราศีเลยทุกคน Love makes the difference นะคะความรักนั้นสร้างสิ่งแตกต่างนะคะ Love helps heal past uh, past hurts นะคะ and provides a sense of security and self-worth นะคะโอเคคือความรักเนี่ยนะเขาจะเข้ามาเยียวยาอดีตที่เจ็บปวดนะคะออมมองว่าสงสัยช่วงนี้แต่ละราศีเนี่ยเจ็บเพราะความรักกันหรือเปล่านะเออนะคะแล้วก็ช่วยให้เราเตรียมตัวนะในการที่เราจะรักษาความปลอดภัยให้หัวใจของตัวเองด้วยอะแล้วก็ให้เราได้เห็นคุณค่าของตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าชาวพิจิกคุณเคยมีความเจ็บปวดกับความรักอันในอดีตจงรู้ไว้เลยเลยว่าความรักนั้นจะช่วยฮีลทุกอย่างความรักจะช่วยเยียวยาทุกอย่างนะคะแล้วชาวพิจิกเองก็เริ่มมีเซนส์รับรู้แล้วถึงการที่คุณจะรักษาความปลอดภัยให้หัวใจของตัวเองอย่างไรคุณเหมือนกับมีรู้คุณค่าในตัวเองแล้วอะเพราะฉะนั้นนะคะจงกลับไปสู่สิ่งที่คุณรักซะกลับไปทำในสิ่งที่คุณรักซะรักคนที่คุณรักนะคะถามหัวใจถามความต้องการถามสิ่งที่คุณปรารถนาอยู่ลึกๆให้ดี นะคะ แล้วความรักนั้นจะสร้างความแตกต่างให้เกิดขึ้นค่ะ และจะช่วยเยียวยาความเจ็บปวดได้ด้วย ใต้สำรับนะคะ take a chance on love นะคะ when we love our lives are changed forever อืมชาวพิจิกคุณอยู่ในเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงจริงๆ เพราะว่าใต้สำรับก็ยังขึ้นมาว่า จงกล้าเสี่ยงที่จะรักนะ จงกล้าเสี่ยงที่จะรักนะคะ เพราะว่าเมื่อเรารักแล้วเนี่ย ชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ไพ่ค่อนข้างเชียร์ให้ชาวพิจิกจงกล้าหาญที่จะรักเพราะว่าอะไร ออมมองเห็นชาวพิจิกคุณมีแปดดาบอยู่ตรงนี้ค่ะ คุณสับสนใจ คุณอึดอัดใจ หรือตัวคุณไม่ได้เปิด เออไม่ได้เปิดนะคะ ไม่ได้เปิดตัวเอง ที่จะรับความรักอย่างแท้จริงได้ด้วยหรือเปล่า มันเลยเป็น The Fool อยู่อย่างเงี้ย มันเลยไม่ได้ลงลึก มันเลยดูเหมือนชิลไปชิลมานะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองกล้าหาญที่จะรักกันสักหน่อยไหมล่ะ เออ นะ คุณอยู่ในโหมดของการรักตัวเองมี safe zone มากๆเลยนะ อย่าลืมนะคะว่าความรักความเมตตาความปรารถนาดี จะเปลี่ยนแปลงความรู้สึกนึกคิดและชีวิตของเรานะ แสดงว่าคุณกำลังเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับ connection ที่ค่อนข้าง intense นะคะ ลองกล้าหาญหน่อยไหมอ่า ลองเปิดใจหน่อยไหมนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่เราจะกล้าหาญที่จะรักหรือจะเปิดใจ เพื่อที่จะรักใครสักคนนะคะ หรือว่าเปิดใจทำสิ่งใหม่ๆ อะไรก็ตามไม่ว่าจะการงานหรืออะไรเนี่ย ถามใจเราก่อนว่าเราต้องการอะไรเราปรารถนาอะไรและอะไรคือสิ่งที่เรารักนะคะเอาล่ะออมก็เป็นกำลังใจให้ชาวพิจิกเนาะ สามารถที่จะค้นให้เจอนะคะว่าอะไรคือสิ่งที่เรารักอะไรคือสิ่งที่คุณปรารถนาที่แท้จริง แล้วคุณจะได้กล้าหาญเนาะที่เราจะเสี่ยงกับความรักอีกครั้งนะคะ ในที่นี้คือเรื่องงานเรื่องคนรักได้หมดเลยนะเพราะคุณกำลังเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับอดีตชาติของตัวคุณเองอยู่อะนะไม่ว่าจะเป็นงานที่มันถูกโฉลกกับคุณแบบเป็นงานที่เขาเรียกว่าถูกกับพรสวรรค์อะนะหรือจะเป็นคนที่แบบเชื่อมโยงกันมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วก็ตามนะเอาใจช่วยชาวพิจิกนะคะยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์สายมูนะคะมังกรปั้นมือผสมว่านเก้าชนิดนะคะห้าเก้าเก้า แปดเก้าเก้านะคะเซรั่มณหน้าทองกับสบู่ณหน้าทองนะคะมีอย.เรียบร้อยไม่มีสารเคมีอันตรายนะคะเซรั่มสองเก้าเก้าสบู่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะก็ช่วยให้ผิวหน้าลดฝ้าชุ่มชื่นนุ่มเด้งลดริ้วรอยลดสิวนะคะแล้วก็จะมีสีผึ้งเมตตามหานิยมนะคะก็จะมีตัวตลับทองสองเก้าเก้าตลับเงินสามเก้าเก้านะคะสีผึ้งมหาเสน่ห์แล้วก็จะมีเทียนเสริมดวงนะคะจุดพลิกร้ายกลายเป็นดีนะคะสีแดงก็เสริมบารมีเสริมการเจรจาค้าขายสีชมพูเสริมความรักสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์เหนี่ยวโชคลาภเหนี่ยวโชคลาภนะแท่งละสองเก้าเก้าวิธีจุดและคาถาอยู่ในซองเรียบร้อยนะคะวันนี้ถ้าใครอุดหนุนมาก็จะแถมนะคะแผ่นขูดเลขหวยท้าวเวสสุวรรณนะถ้าซื้อชิ้นเดียวก็จะได้แถมอันนี้ไปเลยทันทีซื้อสองชิ้นแถมเพิ่มเป็นแผ่นทอง ปั๊มนูนหน้าเกี้ยวนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดใครสั่งในส่วนของเซรั่มและสบู่มาก็คือจะได้แถมเบิ้ล เพราะว่าตัวแผ่นทองปั๊มนูนเนี่ยเขาแถมเป็นโปรโมชั่นมากับมากับผลิตภัณฑ์อยู่แล้วนะก็เท่ากับได้แถมเบิ้ลเซตนี้เลยนะคะ เอาล่ะก็ฝากผลิตภัณฑ์สายมูของออมด้วย เพราะว่าออมก็แปะลิงก์ไว้ให้หมดแล้ว Facebook ไอ จี Shopee สามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดของสินค้าออมได้ก่อนนะคะที่จะตัดสินใจว่าเฮ้ยเราสนใจอันไหนอันไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะ วันนี้ Aom Magic Tarot จะลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย